ฮัลโหลทุกคนครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEXTH นะอยู่ในเกม Zone four Extreme ของเราอีกเช่นเคยครับทุกคนและสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมมา Overload ซื้อมาอย่างยาวนานนะครับซึ่งคลิปนี้กว่าจะได้ลงก็น่าจะอีกนานนะครับทำคลิปไว้ก่อน <laughs> ไม่ค่อยมีเวลานะท่านผู้ชมเดือนนี้ไม่แน่ใจว่าจะได้ลงกี่คลิปก็ฝากท่านผู้ชมติดตามด้วยแล้วกันนะก็ช่วงนี้ผมงานหนักอยู่พอสมควรนะเดือนหน้าก็อาจจะมีเวลามาทำคลิปให้ทุกคนดู อย่างล้นหลามไม่มากก็น้อยนะท่านผู้ชมอ่ะสำหรับคลิปนี้นะก็เป็น Overload บวกสิบนะที่ผมซื้อมาค่อนข้างแพงและตอนนี้ราคาก็ค่อนข้างถูกนะครับตั้งแต่มีผสมเก่าย้อมแมวมานะครับ ก็มีแค่มือนะที่เป็นบวกเจ็ดนอกนั้นจะเป็นบวกสิบหมดนะครับท่านผู้ชมก็ ออตามนี้นะครับผมส่วนของแคชก็ยังทำไม่ครบเลยก็จะเป็นเดิมๆอยู่นะครับบางชิ้นจะมีแค่มือซันต้าที่เป็นอ ร้อยยี่สิบสี่นะครับนอกนั้นก็ของเดิมๆนะส่วนรองเท้าอ่า Black Uniform ก็เหมือนเดิมอ่าของเดิมๆไม่ได้ตีบงตีบวกอะไรเลยนะครับท่านผู้ชมประดับฮาโลวีนแหวนอ่าไซเบอร์นะครับหน้ากากมังกรหลังเต้าดำนะครับประมาณนี้ฉายาไม่มีนะท่านผู้ชมบอกไว้ก่อนนะครับและสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะลงเป็น Subway นะครับท่านผู้ชมไปลุยกันนะครับ มาดูความสามารถของ E Overload ใน Subway กันนะครับก็ทุกคนน่าจะได้เห็นจากช่องอื่นไปแล้วแหละแต่ผมเพิ่งซื้อมานะครับที่จริงซื้อมานานมากๆนะครับท่านผู้ชมแต่ว่า ไม่มีเวลามาทำคลิปนะ <laughs> คือก็ เหมือนซื้อมาปุ๊บทำคลิปเสร็จขายเลยนะครับประมาณนั้นไม่มีเวลาเล่นแล้ว สำหรับผมนะผมก็ไม่ว่าจะเซตไหนเข้ามาผมก็ยังคงชอบเซต Overload นะแต่ว่าเซิร์ฟเนี้ย มันมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือ ของที่ไม่เคยมีในเซิร์ฟไหนมาก่อนก็ได้เห็นในเซิร์ฟนี้นะท่านผู้ชม เออสังเกตดูนะตั้งแต่ผสมเก่าย้อมแมวแล้วนะครับไม่รู้ว่าย้อมแมวหรือเปล่าแต่เขาบอกว่าแรงมากนะครับ ราคาก็ค่อนข้างแรงด้วยเซตนี้มาเนี่ย Overload เนี่ยค่อนข้างที่จะราคาตกนะ แต่ไม่แน่ใจนะผมหลังจากที่ช่องอื่นๆเขารีวิวไปนะเออรีวิวผสมเก่าย้อมแมวไปอะ Overload เนี่ยราคาจะพุ่งขึ้นมาอีกทีหนึ่งหรือเปล่าแต่ผมว่าเนี่ย Overload เนี่ยมันเล่นได้ยันเซิร์ฟปิดอยู่แล้วครับเป็นเซตที่ดีมากๆนะเซตหนึ่งนะ ส่วนตัวผมก็ค่อนข้างชอบมากๆเลย Overload นะครับ ถ้ามีเวลาถ้ามีเวลาเล่นจริงๆอ่ะคือผมไม่ขายหรอก <laughs> นะครับ แต่เฮ้ยทำไมไม่ตายวะปกติเนี่ยตัวไหนไม่โดนอยู่อ่าตรงวงก็ตายนะแต่นี่เหมือนจะไม่ตายนะครับท่านผู้ชมนะเห็นไหมมีตัวไม่ตายนะ อืมก็ช่างมันครับท่านผู้ชม ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะไม่ว่าจะเกมไหนก็ตามก็ขอฝากท่านผู้ชมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเหมือนเดิมนะครับผมฝากติดตามกันหน่อยละกันนะครับไม่ค่อยมีเวลาว่างนะถ้ามีเวลาว่างอ่ะพยายามจะพยายามลงคลิปเออลืมบอกเลยคลิปนี้มีโค้ดมาแจกด้วยนะท่านผู้ชม อย่าลืมไปตามหาโค้ดในคลิปนี้กันด้วยนะครับ โค้ดก็จะเป็นไอ้เชี่ยอะไรวะเนี่ย โค้ดมันก็จะเป็นสว่านสองหัวเบ็ดสองหัวอย่างละหนึ่งชั่วโมงเนาะ แล้วก็มีสองด้วยอีกหนึ่งชั่วโมงนะครับ หนึ่งโค้ดเติมได้แค่ครั้งเดียวนะ ไม่ใช่ต่อ ไอ ดี นะ ก็คือใครเติมก่อนได้ก่อนโค้ดมันจะหมดเลยนะครับ แต่คลิปนี้น่าจะแจกอยู่ประมาณ เจ็ดแปด โค้ดนะ ก็ไปตามหากันในคลิปเอาแล้วกัน ไม่รู้ว่าจะใส่ไว้ตรงไหนเหมือนกันนะท่านผู้ชม อืม ด็อกเตอร์แอนิมอล อันนี้ผมก็ ยังผมจำไม่ได้อะท่านผู้ชม ว่าเอ่อทำไมบางทีตัวที่ไม่โดน E แต่ว่าแต่ว่าเนี่ยอยู่ใกล้ๆวงเนี่ยปุ๊บตาย แต่ว่าบางตัวมันไม่ตายอะท่านผู้ชม อันนี้ผมก็จำไม่ได้แล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ มันเป็นเพราะอะไรผมก็จำไม่ได้เหมือนกันท่านผู้ชมใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมด้วยแล้วกันนะครับ ส่วนมากผมเล่นเฉยๆไม่ได้รู้พิธีรีตองอะไรขนาดนั้นนะครับเนี่ยเห็นไหมอย่างเช่นด็อกเตอร์แอนิมอลเนี่ยตาย แต่ว่าไอ้ด่านพลทหารยิงปืนแม่งไม่ตายเว้ย มาถึงบอสแล้วท่านผู้ชม อ่า Overload เนี่ย E มันไม่ล็อกนะ เราต้องหันหน้า ถ้าเราหันหน้าไปฝั่งไหนอ่ะมันจะ E ให้ฝั่งนั้นเลย มันจะไม่ล็อกให้เรานะท่านผู้ชม มาดูกันว่าผมจะ E โดนหรือเปล่าโหไม่ได้เล่นนานมากนะเว้ย Overload โอเคโดนทีเดียวตุยฮะ บัตรบัตรเขียวยังอยู่เหรอวะเนี่ย บอกเลยว่าคลิปนี้กว่าจะลงน่าจะอีกนานนะ ยังไม่มีเวลามาตัดนะครับ แต่จะทำคลิปไว้ก่อนนะสำหรับ Overload ไหนๆก็ซื้อมาแล้วนะครับ ไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้ทำคลิปเพราะว่าเดี๋ยวจะขายแล้วนะครับ กลัวมันราคาตก ขายไปเลย ทำคลิปก่อน อ่าเดี๋ยวไปดูต่อที่โจ๊กเกอร์กันท่านผู้ชม มาครับผมท่านผู้ชม ลุยต่อที่โจ๊กเกอร์ ทีเดียวตายหรือเปล่า ผมว่าน่าจะตายแหละ ขนาดบอสซับยังตายเลย เอ้ย ไม่ตายหรอ เป็นไปได้ เอ้ย อีโจ๊กทีเดียวไม่ตายนะ นี่ขนาดจอเดียวนะท่านผู้ชม แม่งสองจอสามจอสี่จอจะขนาดไหนวะเนี่ย อ่ะเก้าวิก็ยังได้ เอส อยู่นะครับ ไม่แย่ แค่กระปอม <laughs> ไงทับคนอย่างเท่ใส่ปีกมังกรที่จริงแบบมันทับโคนเอ้ยเขาเรียกว่ามันโคลนมาครบเก้าชิ้นเลยนะ แต่ผมไปล้างออก <laughs> แล้วก็ทับแค่ปีกกับแหวนนะครับ ให้มันเป็นออร่าของแหวนมังกรนะครับ เพื่อความเท่ส่วนตัวแค่นั้นเลยนะครับ ที่แรกได้มาไม่ครบด้วยนะ มีหลังกับประดับมั้งที่ผมไม่ได้ซื้อบวกสิบว่ามันแพงนะครับ แต่ไหนๆมันก็ได้ทำแล้วก็เลยจัดให้ครบเลยแล้วกัน <laughs> อ่ะโอเคท่านผู้ชม เดี๋ยวคลิปสั้นเกิน เดี๋ยวไปลุยต่อที่ H Road ครับผม ไม่เล่นนานมาก H Road นี่น่าจะใช้เวลานานกว่า Subway นะ มันได้ อี พี เยอะนะ ดันเนี้ย โอ้ตัวนี้มีกัน E ด้วย ผมไม่ได้ลงนานมากนะเนี่ย ผู้ชม ผมไม่ได้ลง H Road นานมากนะครับ เพิ่งรู้ว่าตัวนี้มีกัน E น่าจะมีกัน E ทุกทุกดันเลยใช่ไหม Subway ก็ไอหัวหน้าพลทหาร ส่วน H Road ก็เป็นยาย ชุดสีชมพูตัวนี้ อ่าตัวนี้ไม่มีกัน E นะท่านผู้ชมเออเหมือนอะไรวะ Hotel ก็มีไอตัวฮับกิโดอ่ะ นี่โดนหมด Hotel ก็มีตัวไอตัวฮับกิโดฮาเลมก็จะมีไอตัวที่เป็นตำรวจใช่ไหม ส่วนดันจีนยังไม่ได้ลงเลย <laughs> ไม่ลงดันนานมากนะท่านผู้ชมเมื่อกี้ซับเวย์เราทำเวลาไปกี่นาทีวะผมไม่ได้ดูลืมดู <laughs> นี่ต้องเดินมามุมถึงจะโดนหมดถ้าอีไปตรงๆโดนไม่หมดนะเอ้ยไม่ตาย เนี่ยเนี่ยโดนท่าธรรมดาต่อยไปดิ <laughs> stage ที่หกโอ้ทีเดียวหมดครับท่านผู้ชม อันนี้คือผมรีวิว H Road Subway ให้ดูเฉยๆนะถ้าจะลง H Road เนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ไม่จำเป็นต้องซื้อ H I Overload มาลงนะสำหรับ H Road นะเซตอื่นก็ได้กากๆเลยสมุไรผสมเก่า ยังไงก็เล่นได้ครับเล่นง่ายด้วยผสมเก่าอะสำหรับ H Road อะ ถ้าถ้าซื้อ Overload มานี่ก็คือต้องลงเกรฟแล้วนะเออทำของแคชดีๆเนี่ยแม่งลงได้เกรฟสี่เลยแหละนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับเกรฟหนึ่ง สอง สาม สี่ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะจอเดียวนี้แหละนะครับ ขนาดจอเดียว E โจ๊กทีเดียวยังไม่ตายเลยนะครับ เดี๋ยวจะลองให้ดูแล้วกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็เป็น Subway กับ H Road แล้วกัน มา stage ที่สิบ stage สุดท้ายก่อนเจอบอสครับผมสำหรับ H Road โดนหมดนะ ไม่ตายตัวหนึ่งเพราะมีการ E เราต้องเตะ หนึ่งนาทีครึ่งเกือบครึ่งนะถึงบอสแล้วเราอยู่ตรงหน้าเรา E ไม่สามารถ E ได้นะ ถ้า E มันหลบได้นะท่านผู้ชมเราต้องถอยตั้งหลักก่อนนะครับ ปึ้งเห็นไหมอันนี้ผม E ให้ดูเฉยๆนะอย่าทำตาม <laughs> เราต้องใส่ตั้งหลักก่อน นี่แล้วก็ E เรียบร้อยตุยฮะ E ตุยฮะ จบครับประมาณหยุดสักทีเวลาหนึ่งนาทีสี่สิบเอ็ดวินาทีครับท่านผู้ชมก็ถือว่าเร็วอยู่นะเออไม่ช้านะไปก่อนจะปิดคลิปไปรับชมการฆ่าโจ๊กอีกสักทีหนึ่ง <laughs> ก็น่าจะทีเดียวไม่ตายเหมือนเดิมนั่นแหละเมื่อกี้น่าจะไม่โดนหนึ่งฮิตหรือเปล่าไม่แน่ใจฮะเดี๋ยวไป อ่ารอลุ้นกันว่าจะทีเดียวตายหรือเปล่านะรอบนี้มาครับผมท่านผู้ชมโจ๊กเกอร์ ทีเดียวถือว่ารอบนี้ ไม่ทีเดียวว่ะ โดนโจ๊กก่อนด้วยนะใช่ไหมเมื่อกี้ ทีเดียวไม่ตายว่ะท่านผู้ชมไม่เป็นไรก็ยังได้ S อยู่แปด แปดวิห้าสิบเก้าเสี้ยววิ เซิร์ฟเปิดมากี่ปีแล้ววะ Extreme สองปีใช่ไหม เอ้ยยังไม่ไปไหนเลยเนี่ย <laughs> ยังไม่ขึ้นหกสิบเลยเขาไปหกสิบกว่าแล้ว นะครับ อุ้ยได้ขอบทองเฉยท่านผู้ชมเป็นไง โอ้โหลงเล่นๆ <laughs> ไอสัตว์ได้ขอบทองอ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะผมรีวิวคร่าวๆนะสำหรับคลิปนี้ Subway กับ H Road โดย Overload อร้อย อร้อยบางชิ้นเอออร้อยมีแค่สองชิ้นมั้งประดับกับหลังนะครับนอกนั้นก็อปกติเนาะเจ็ดสิบ เจ็ดสอง นะได้ขอบทองมาหนึ่งชิ้นไม่รู้ขายได้เท่าไหร่นะทุกวันนี้ขอบทอง สองหมื่นถึงไหมอ่ะหรือไม่ดู status นะเออ status ก็มีประมาณนี้แหละท่านผู้ชมดูเอาแล้วกันนะครับทำไมมันอีโจ๊กทีเดียวไม่ตายก็ไปคำนวณกันเอาเองแล้วกันนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ฝากท่านผู้ชมด้วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปนะครับผมและสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรอีกเกี่ยวกับ Zone โฟร์ Extreme ของเราก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้เช่นเคยครับขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับผมไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บๆ